สบายดีพี่ๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง tengon สาวลาวจ้า วันนี้ก็คือมากินเฝอลาวปิ่นเกล้านั่นเองนะคะ นี่ซึ่งเรามากับใครนะคะ
สบายดีทุกคนว่าเห็นกันโดดกันนานมากินเฝอเป็นหมูแต่เอ้ยจอยเอ้ย
เฮ้ย <laughs> ไปเรื่อยแล้วไปเรื่อยแล้วเอ๊ะ
ลอง มากินเฝอกับอันแตงเราเป็นหมูแตง
ใช่แล้วมากินเฝอลาวปิ่นเกล้าก็คือเราเดินทางด้วยรถ เอ็ม อาร์ ที เนาะเราขึ้น
ใช่
เอ็ม อาร์ ที จากสามย่านมาลงที่ท่าพระ แล้วก็ต่อ
แล้วก็เปลี่ยนจากท่าพระมาขึ้นอีกสถไอ
ท่าพระ
รถไฟอีกอันหนึ่งเขาเรียกอะไรมาลงที่
ใช่ สีน้ำเงินเหมือนกันนะเธอ
บางยี่ขันใช่สีน้ำเงินเหมือนกันแล้วแค่เปลี่ยนเหมือนกับเอ่อเวลาเวลาไปเอ่อไปขึ้นรถไฟสีม่วงอ่ะเธอเคยไม่เคยไปใช่ไหมสีม่วงก็เหมือนกันถ้าสมมติว่าเราจะไปเอ่อ
บางยี่ขัน เปลี่ยนฝั่ง
เอ่อที่ไหนนะนนทบุรีอะไรเงี้ยแถวแถวนั้นอ่ะเราก็ซื้อตั๋วปลายทางเลยแค่ต้องลงจากอีกอันหนึ่งแล้วไปขึ้นอีกคันหนึ่ง
อ๋อแต่ว่าเราซื้อตัวเออเขาเรียกตั๋วแบบทีเดียวเลยเนาะ
อ่าใช่ ใช่ใช่
แล้วมาออกทางประตูหนึ่งเนาะเธอเนาะ
แค่ส แค่ ประตูหนึ่งประตูหนึ่ง
ลงที่บางยี่ขันออกทางประตูหนึ่งแล้วก็เดินจับ Google Map มาแบบเฝอลาวปิ่นเกล้า
ประมาณสิบประมาณสิบนาทีสิบนาทีเพราะว่าฝั่งนั้นมันที่ลงประตูหนึ่งจะอยู่ฝั่งตลาดอินดี้ไม่รู้ว่าอินดี้มีกี่อินดี้แต่แต่เคยได้ยินตลาดอินดี้เนี้ยแต่แต่ไม่เคยมา
อืม ใช่ แต่มันมีอินดี้ดาวคะนองอ่ะเธอ
ไม่รู้จัก <laughs> แต่น่าจะคิดว่าน่าจะอินดี้ตัวเนี้ย
ฉัน ฉันเคยไป แต่ไม่รู้ว่าใช่อินดี้นี้เปล่า ไม่รู้เหมือนกันว่า มันใช่ที่เดียวกันไหม
อือฮะ อีก
ไป
อีกแปดนาที
ตอนนี้เรากำลังเดินไปนะคะพี่ๆทุกคน
เจ็ดนาที
เรากำลังเดินไปเฝอลาวปิ่นเกล้าเดี๋ยวเราไปเจอที่ร้านเลยนะคะ
เขาเปิดกี่โมงเขาเปิดกี่โมงจ๊ะ
เขาเปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งจนถึงสามทุ่มครึ่งเปิดทุกวัน
อ่าโอเค
เขาเปิดทุกวัน มีไลน์แมนด้วยนะ
เลิศ
ใช่ เพราะว่าเราคิดถึงบ้านเนาะเธอเนาะ
อืม
คิดถึงบ้านเราก็เลยจะไปกินข้าวเปียกนั่นเองจ้า เราจะไปกินข้าวเปียก
โอเค
เดี๋ยวไป
ไปเจอกันอยู่ฮะนะ
จ้า เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะทุกคน ได้ปะ นี่ทุกคนตอนนี้เราก็ มาถึงร้านเฝอแล้ว แต่ว่า เอ่อกุ๊กไก่อ่ะไม่เคยมา แต่หนูเคยมาครั้งหนึ่ง นี่เราถึงแล้ว เฝอลาวปิ่นเกล้านั่นเองจ้า วันนี้เราพาเพื่อนมา ทุกคนนี่ไง อันนี้ก็คือจะเป็น เฝอลาวร้านอยู่ตรงนี้นะพี่ๆทุกคนมีไลน์แมนด้วย อยู่ตรงติดถนนอย่างนี้เลย ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปสั่งข้างในกัน ตอนนี้แตงก็คือมาฮอด เอ่อ มาฮอดร้านแล้วเนาะ แต่ว่ารออยู่ ก็คือสั่งไปก็น่าจะเป็น อ่า น่าจะเป็นข้าวเปียก ข้าวเปียก เดี๋ยวรอเบิ่งเด้อข้าวเปียกมันหน้าตาเป็นจั่งใด แล้วก็ ตำหลวงพระบางนั่นเองเนาะ ก็คือไฮไลท์ เดี๋ยวลอง เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูนะคะพี่ๆทุกคนว่าแบบ เออ หน้าตาตำหลวงพระบางเป็นยังไง แล้วก็ตำข้าว ยังไม่ใช่ข้าวเปียกดิเป็นเป็นข้าวเปียกอ่ะก็คือเป็นเฝอมันจะอีกแบบหนึ่งเส้นหนึ่งใช่ไหมแต่อันนั้นไม่ค่อย อยากกินเส้นข้าวเปียกเส้นข้าวเปียกมันจะอร่อยมากเลยเดี๋ยวทุกคนรอดูนะคะว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะคะ
มื้อนี้สิมาพากย์เสียงที่ไปกินข้าวเปียกมื้อวานนี้เอง เมื่อวานนี้หนูกับกุ๊กไก่ก็ได้ไปกินอ่าเฝอลาวอยู่ปิ่นเกล้าแต่อันนี้ก็คือสั่งมาก็เป็นแบบเป็นข้าวเปียกเด้อแต่ว่าที่จริงอ่ะหนูบ่ได้สั่งถ้วยใหญ่ขนาดนี้เนาะอันนี้คือถ้วยใหญ่แฮงจ้าเพราะว่าเจ้าของร้านเพิ่นน่ะอันตอนนั้นหนูทำคลิปลงอยู่ใน TikTok ใช่ไหมแล้วทีนี้มันก็ดันฟีดมันขึ้นมาตอนนี้ก็เกือบ สามแสนแล้วมั้งยอดวิวเพิ่นก็เลยว่าเอ้ยมื้อนี้เดี๋ยวเอ้ยสิเลี้ยงเด้อเอ้ยให้กินฟรีก็เลยบอกอู้ยขอบใจหลายๆเด้อเอื้อยตอนแรกก็ตั้งใจมาซื้อกินนั่นแหละบ่คิดว่าเพิ่นสิอั่นให้กินฟรีเนาะเพิ่นก็เลยจัดชุดใหญ่อันถ้วยใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มมาเลย ในมื้อนี้ก็มากินกับกุ๊กไก่นั่นเอง ซึ่งกุ๊กไก่ก็กัดมักพริกไปก็โอ้โหเผ็ดเพิ่นก็บอกว่าเผ็ดเผ็ดว่าอย่าไปหากินเด้อเพิ่นว่ามักเผ็ดอันนี้มันเผ็ดอีหลีได้ <laughs> เพิ่นก็แบบ อืมเพิ่นว่าคิดฮอดบ้านแรงเนาะได้กินแล้วก็โอ๊ยรู้สึกแบบดีใจหั้นนะแบบ เออมันหากินยากเนาะอันนี้ก็มาตั้งมกตั้งไกลแน่มาจากอันอันนี้ก็ลงมาจากสถานียี่ขันนั่นเองแล้วก็ย่างมาเนาะบางยี่ขันใช่ปะเออจำบ่ได้แหละนั่นแหละ กุ๊กไก่ก็ซดใหญ่เลยแล้วบอกว่าเฮ้ยกุ๊กไก่ต้องช่วยมากินอันตัวใหญ่อันนี้นะก็เลย อืมต้องมาช่วยกินนะนี่เพิ่นก็กินไป อันกินไปแล้วก็เผ็ดไปอยู่นั่นแหละเออมาเผ็ดก็เผ็ดเผ็ดเพิ่นว่าแต่แกกินกินก๋วยเตี๋ยวอันนี้ก็ บ่แม่นก๋วยเตี๋ยวเนาะก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บมันถามว่ามันคล้ายๆก๋วยจั๊บญวนบ่ มันก็บ่คล้ายหั้นนะทุกคนแต่มันก็ เพราะว่าเส้นมันจะใหญ่กว่าอันนี้แบบอันนี้เขาเจ้าจะเรียกข้าวเปียกเนาะอยู่ที่ลาวสามารถเอาไปตำได้เนาะด้วยนะเอาไปตำแล้วก็เป็นแบบเออเส้นข้าวเปียกอีหยังจั่งซี้หั้นนะ มันบ่คล้ายก๋วยจั๊บญวนมันจะเส้นเล็กๆน้ำมันจะข้นๆเนาะแต่อันนี้น้ำมันแบบเออจะใสๆแต่มัน อ่าบ่ได้สั่งเป็นเฝอนะสั่งเป็นข้าวเปียกมาโอ้โฮรู้สึกบอกได้เลยว่านัวคักนัวบักคักเลยมื้อวานนี้กินน้ำเบิด เบิดขวดบักใหญ่หนึ่ง <laughs> กินแล้วคอแห้งเพราะว่าเวลามันมีชูรสหลายๆหั้นนะกินแล้วก็จะคอแห้งนี่กุ๊กไก่ก็บอกว่าเอ้ยถ้ากินเฝอที่ลาวอ่ะมันเขาเจ้าจะให้ผักหลายๆนะผักก็ต้องจิ้มกับกะปิจั่งซี้เลยมันถึงจะแซ่บเพิ่นว่าจั่งซี้เดะอืม มาวันนี้หนูก็สิมากินยั่วๆพี่ๆทุกคนคือตอนนี้บอกได้เลยว่าพากไปก็น้ำลายเอ่อไหลไปอยากกินอีกแล้วนี่อยากกินอีกรอบนึงแล้ว ถามว่ารสชาติคล้ายๆแบบบ้านเฮาบ่อันที่ลาวบ่หยังจั่งซี้นะก็ ก็บ่คล้ายปานใดแต่ว่ารสชาติก็ใกล้เคียงอยู่ใกล้เคียงใกล้เคียง เพราะว่าผักบางอย่างก็อยู่ที่ลาวมันก็บ่มีอันอยู่ที่ไทยมันก็บ่มีหั้นน่ะเนาะที่ที่เหมือนที่ลาวอะนี่เส้นมันก็จะแบบเออใหญ่ๆนุ่มๆจั่งซี้เลยแซ่บๆอันนี้ส่งตรงมาจากลาวเลยนะอันเส้นผักอันนี้ก็นี่พากไปก็น้ำลายไหลไปทุกคน ตอนนี้ก็เป็นหวัดอยู่จ้ะ เป็นหวัดอยู่อันนี้ก็แบ่งออกมาเป็นถ้วยมาอันเป็นถ้วยหนึ่งเนาะเพราะว่าถ้วยนั้นคือใหญ่เกินถ้วยใหญ่นั้นราคาประมาณแปดสิบกว่าเอ้ยร้อยแปดสิบกว่าบาทนี่แหละจ้ะเออมันก็มีราคาแบบ
ราคาแปดสิบกว่าบาทก็มีเนาะ ด้วยความที่เอออาจจะเส้นมันนำเข้าจากประเทศลาวด้วยแหละ มันก็เลยแพงเนาะ นี่อันนี้ก็ถ้ากินเผอที่ลาวก็ต้องมีผักแบบนี้เลย แล้วก็จิ้มกับกับกะปิเนาะ กะปิอันนี้ก็บ่ฮู้ทั้งสูตรเพิ่นบ่หรือแนวใด เพิ่นก็เห็นทางร้านเพิ่นก็ขายอยู่เดะล่ะกะปิ แต่ก็บ่ได้เบิ่งบ่ได้อ่านเบิ่งหั้นนะ อันนี้ก็หนูไปรอบที่สองแล้ว รอบแรกก็คือไปตอนนั้นเออหนูก็ลงคลิปทางทาง TikTok นี่แหละ ทีนี้ยอดวิวมันก็ดันขึ้น มีดราม่าด้วย ว่าแบบเออเฝอลาวแบบบางคนก็ว่ามันบ่แซ่บร้านนี้ บางคนก็ว่าว่าเออร้านมันเล็ก บางคนก็ว่าเออกินเทื่อเดียวก็บ่ไปอีกแหละ แบบนี้หั้นนะ มันก็มีดราม่าหลายๆสำหรับส่วนตัวแต่งที่ที่หนูไปกินจริงๆแล้วหนูรู้สึกว่ามันก็อร่อยดีนะ มันก็รสชาติมันก็ไม่ได้แย่แบบเออ โดยเฉพาะแบบตำเขานี่หนูก็เคยกินแต่ลำตำหลวงพระบางเนาะ เพิ่นบอกว่าเอ้ยมีเมนูใหม่ที่มันแซ่บนะ ก็คือตำผักรวม เออ เพิ่นบอกว่าอร่อยดี ก็เลยบอกโอ๊ยเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวสิมาอันมามาแล้วสิมากินเด้อ เพิ่นเอื้อยเพิ่นก็บอกว่าอันถ้าน้องสิมามื้อใดก็ทักบอกเอื้อยก่อนแหน่เด้อเพิ่นว่า แต่ก็มื้อวานนี่ก็บ่ได้ทักบอกเพิ่นเนาะ อันสิไปเซอร์ไพรส์เพิ่นว่าอุ้ยมาก็บ่บอกเนาะ น่าจะทักมาบอกก่อนเพิ่นว่า <laughs> ดีนะเอื้อยอยู่ร้าน ปกติเอื้อยจะบ่ได้อยู่ร้านเพิ่นว่าจะอันอันแฟนเจ้าของร้านหั้นนะ เพิ่นก็ว่านี่กินเข้าไปเลย อันนี้ที่หนูสั่งมาก็จะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะข้าวเปียกเนื้อนี่แหละจะมีลูกชิ้นนำนี่หนูก็จิ้มไปจังซี่เลย อันนี้ก็เป็นกะปิสูตรทางร้านมั้งหรือว่าสูตรอีหยังก็บ่ฮู้ดอกลืมถามอันนี้ลืมถาม อืมแต่ก็แซ่บอยู่เดะล่ะ แต่ที่ลาวมันกะปิจะอีกแบบนึงอะเนาะที่มันแบบข้นๆน่ะจะซื้อกะปิอีหยังบ่ฮู้ดอกก็แซ่บแซ่บอันนี้ก็แซ่บอยู่เดะล่ะ นี่เวลาอันไปมื้อวานเนี่ยเพิ่นก็อุ๊ยคนสวยมาแล้วเลยโอ๊ยจำได้ด้วยเนาะคิดว่าสิจำบ่ได้หั้นนะนี่จิ้มผักไปแบบนี้เลย เก็บผักพากไปก็หิวไปอยู่ตอนนี้ คิดฮอดบ้านนะนะเฮ็ดแล้วก็คิดฮอดคิดฮอดเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้วเนาะกลับบ้านเนี่ยสิไปกินอันเส้นอันนี้เด้อสิไปกินเฝอลาวแล้วก็สิมารีวิวให้พวกพี่ๆได้ฟังกันว่าเป็นจั่งใดพากไปก็หิวไปนำ <laughs> เมื่อวานเนี่ยไปนำกันสองคนกับกุ๊กไก่เนาะพอดีกุ๊กไก่มาหาที่ร้านเออตอนแรกกะเมื่อวานนี่เป็นวันหยุดของกุ๊กไก่เนาะตอนแรกกะอันบอกว่าเฮ้ยเธอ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 จะไปไสมื้อนี้เอ้ยไปเที่ยวกันไหมไปอีหยังกันไหมนัดเจอกันไหมเพิ่นก็เลยบอกว่าเอ้ยบ่สงสัยคือสิบ่ได้เจอดอกเพราะว่าบ่ว่างมีนัดแล้วพะนะพออีกแป๊บนึงประมาณเที่ยงนี่แหละหนูกำลังนั่งกินข้าวอยู่เห็นเพื่อนมาก็เลยโอ้ยดีใจมากเลยเมื่อวานนี้แล้วก็เลยตอนแรกก็เลยคิดว่าเอ้ยไปไสดีหนูก็เลยชวนว่าเอ้ยไปกินก๋วยก๋วยเกาเปียกไหมข้าวเปียกไหมนะเออไปกินข้าวเปียกไหมส่วนตัวก็อยากกินนะนะคิดฮอดบ้านเนาะมากินข้าวเปียกอีกแล้วเพิ่นว่าเอ้ยไปไป <laughs> เมื่อวานนี้กุ๊กไก่อยากสิเมากุ๊กไก่กุ๊กไก่แบบเออเขาน่าจะใส่ชูรสเยอะแหละกุ๊กไก่กินแล้วแบบรู้สึกแบบอ่อนเพลียเลยกุ๊กไก่แบบว่า เป็นหยังคือตัวสั่นมื้อนี้วะเป็นหยังคือตัวสั่นแบบเออรู้สึกเมื่อยเพิ่นว่าก็บอกบ่ฮู้คือกันบ่แม่นชูรสหลายบ่เพิ่นว่า <laughs> บ่แม่นชูรสหลายบ่น่าจะแม่นแหละเพราะว่าเพิ่นกินเข้าไปแล้วก็รู้สึกอันนั้นเลยเนาะนี่พี่ๆหนูจะมากินตำหลวงพระบางอันนี้บอกได้เลยว่าหนูบ่เคยกินตำหลวงพระบางอยู่ไสมาที่เป็นต้นตำรับหนูก็บ่ฮู้ว่ารสชาติตัวตำหลวงพระบางต้นตำรับแนวใดแต่อันนี้ก็คือรู้สึกว่านัวแล้วก็แซ่บหนูมักหนูมักตำหลวงพระบางเขาแล้วแบบเส้นมันจะกรอบๆหั้นน่ะแซ่บแซ่บส้มตำอันนี้นะเออมักมักแบบมักเส้นแบบนี้ฮะกินมื้อนั้นฮะจะจะรสชาติหวานๆแต่มื้อนี้รู้สึกรสชาติดีกว่าเก่าสงสัยบ่แม่นคนเก่าตำอะเออคนใหม่แซ่บแซ่บอันนี้นะแซ่บนะเส้นมันจะกรอบๆอ่ะแล้วมีเม็ดกระถินนำไอ้ซึ่งเราก็ชอบเม็ดกระถินซะด้วยสิมักกินมักกินเม็ดกระถินกินแล้วก็ปากเหม็นแต่ก็มักแต่มักกิน <laughs> นี่นี่ก็กินไปเนาะเห็นแล้วก็โอ๊ยพากไปน้ำลายเหยไปตอนเนี้ยคืออยากกินอีกแล้วอืมที่ที่พากเสียงเนี่ยบ่แม่นอีหยังเด้เพราะว่าทางทางร้านเขาจะเปิดเพลงหั้นนะแล้วยามมันติดลิขสิทธิ์ก็เลยมาพากเสียงเอานี่เส้นมันก็จะเป็นจังซี่เลยไว้มีโอกาสอยากไปลองชิมอันตำหลวงพระบางอยู่หลวงพระบางที่จริงว่าแบบต้นตำรับมันสิเป็นแนวใดเนาะเพราะว่าตอนนี้เราก็บ่ฮู้ว่าแบบเออรสชาติต้นตำรับมันเป็นแนวใดหั้นนะเพราะว่าด้วยความที่บ่เคยชิมแต่อันนี้ก็ถือว่าอร่อยเขาเจ้าก็ตำแบบรสชาติทั่วไปแต่เขาเจ้าน้ำปลาร้าเขาเจ้านัวนัวมากนัวมากเออหนูจะเป็นคนที่แบบชอบมักกินนะมันจะบ่ค่อยหวานเนาะบ่หนูบ่มักกินหวานกินเปรี้ยวบ่มักชูรสหั้นนะเวลาไปสั่งส้มตำแล้วรู้สึกย้านแม่ค้าแบบเออด่าเอาเลยนะเพราะว่าหนูบางทีหนูก็ตำเองเพราะว่าแบบหนูจะชอบแบบว่าสั่งส้มตำแบบไม่เผ็ดไม่หวานไม่เปรี้ยวไม่ชูรสไม่ปู <laughs> คือมันเยอะมากเลยไม่ถั่วผักยาวไม่มะเขือเปราะอะไรอย่างเงี้ยอืมหนูก็อย่าไปสั่งกับย่านแม่ค้าบอกว่าเออถ้างั้นก็ตำเองเหอะอย่างเงี้ย <laughs> บางทีก็แบบถ้ามากๆก็สิตำเองนะเพราะว่าย่านแม่ค้าด่าเอาถ้าจะไปสั่งเนาะไม่ปูไม่หวานไม่เผ็ดไม่ละโอ้ยาวเหยียดเป็นแปดเมตรเลยอืมก็เลยแบบแต่อันนี้ก็ถือว่าตำออกมาได้ได้แซ่บแซ่บเลยแบบมันบ่เผ็ดบ่หวานหั้นนะบ่เผ็ดบ่หวานแล้วก็แบบรสชาติกำลังดีอะนะพี่ๆด้วยความที่ส่วนตัวหนูน่ะจะกินเผ็ดบ่ค่อยได้เนาะแล้วก็แบบบ่มักกินหวานแล้วก็บ่มักกินเปรี้ยวหั้นนะอืมก็แซ่บแซ่บอืมแต่อันไหนที่มันมีชูรสเยอะนี่คือหูเลยมันจะหวาน <laughs> มันจะหวานเป็นพิเศษเนาะพอส่วนตัวก็บ่มักหวานหั้นนะเบิ่งแหมถ้วยชามใหญ่มาเริ่มเทิ่มเลยแบ่งกันกินกับกุ๊กไก่ก็บ่เบิดมื้อวานนี้โอ๊ยเสียดายเสียดายเอื้อยเราก็มาให้หลายโพดหั้นน่ะแบบกินบ่เบิดอยากห่อมาก็ย้านเส้นมันอืดแต่มื้อวานนี้ก็สั่งมาให้น้องนุ่นนำเพิ่นก็ว่าเอ้ยบ่เอาเงินก็เกรงใจเกรงใจมื้อวานนี้เนาะเพิ่นก็ว่าเอ้ยให้แบบเออให้กินหั้นน่ะแบบ อืมเพิ่นก็บ่เอาเงินเมื่อวานนี้ก็สั่งไปก็หมดประมาณสัก เท่าไหร่สี่ร้อยกว่าบาทบ่สองคนนั่นแหละกับกุ๊กไก่อะนะ ชามใหญ่ๆนะก็ถ้าผู้ใดมาสองคนแนะนำเลยพี่ๆแนะนำให้แบบ อ่าให้สั่งถ้วยใหญ่นะก็คืออิ่มคืออิ่มแฮงเพราะว่ามันเยอะมากเยอะจริงๆเออนี่อันนี้ก็จะเป็นเส้นแบบเอ้ยไม่ใช่เส้นแบบอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเนาะเพราะเมื่อวานนี่ก็แบบโดนๆกินเทื่อนะที่จริงก็บ่ค่อยได้แบบอยากกินเนื้อเท่าไหร่ดอกบ่ค่อยกินปานใดแต่ว่าแบบเออนานๆกินทีก็ไม่ไม่เป็นไรหรอกอืม พากย์ไปก็หิวไปพี่ๆคะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำ TikTok ต่อไปของหนูด้วยนะคะฝากไปติดตาม TikTok เอ่อ tengon สาวลาวเพจ tengon สาวลาวแล้วก็ TikTok กุ๊กไก่ด้วยนะคะก็คือบ้านกุ๊กไก่เป็นภาษาไทยนั่นเองค่ะพี่ๆทุกคนตอนนี้กุ๊กไก่ก็เออเห็นนางก็มาไลฟ์สดทาง TikTok เหมือนกันนะพี่ๆสามารถไปดูไลฟ์สดของกุ๊กไก่ได้หรือว่ามาดูไลฟ์สดของหนูได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ถ้าใครที่อยากมาชิมก็สามารถมาได้นะคะอยู่ที่สถานีบางยี่ขันอันนี้ก็คือนั่งนั่ง เอ็ม อาร์ ที นะคะสายสีน้ำเงินมาลงที่สถานีบางยี่ขันแล้วก็เดินมาประมาณอ่าเก้าร้อยเมตรก็ถึงค่ะพี่ๆใครอยากมาลองเฝอลาวข้าวเปียกลาวตำลาวอันนี้ก็จะเป็นลาวๆเลยนะคะพี่ๆใครที่อยากลองก็สามารถมาลองได้ร้านนี้ก็ถือว่าอร่อยไม่แย่ถ้าให้คะแนนเต็มสิบหนูให้ให้แปดให้เก้าให้เก้าเลยค่ะพี่ๆอร่อยมาชิมได้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ